การเพิ่มหมู่ดาวให้ Ayato C0 C1 C2 เก่งขึ้นขนาดไหน แล้วดาบประจำตัวกับดาบเจดใช้อันไหนดี คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวการปลดกลุ่มดาวกันครับทุกคน เป็นคลิปที่ไม่ได้มาง่ายๆเลยนะ จะต้องเปิดกาชาเสียเงินไปเปิดมานะทุกคน โอเคโอเค ไม่รอช้ากันดีกว่าครับ ไปดูกันเลย ยังไม่ให้ไปดูหรอกนะ เพราะว่าจะขายของยังไงล่ะ ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับ อย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP ครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใคร เน้นย้ำคำว่าไม่เหมือนใครตรงที่เขาสามารถเติมผ่าน UID ได้ครับ ไม่ต้องให้ ID Password เลย ลิงก์อยู่ทางด้านล่างคลิป อย่าลืมไปเติมกันนะครับ โอเคครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ดาบที่ผมจะมาทดลองให้ทุกคนดูนะครับ จะมีตัวแทนของหมู่บ้าน 2 ดาบด้วยกันก็คือ ดาบประจำตัวนะ ใครเล่นดาบอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบอะไรก็ตามนะมิสบิเตอร์หรืออะไรก็ตามนะ ใส่ artifact แบบเซตพลังโจมตีได้เลยครับ มาเริ่มกันที่ดาบประจำตัวนะครับ อาร์ติแฟกต์เซตที่ผมจะทดลองให้ทุกคนดูนะครับ ผมจะใช้ artifact เซตนี้เลย Heart of Depth ครับ เพราะว่าการใส่ Heart of Depth เนี่ย damage จะคงที่มากกว่านะ แล้วก็จะทดสอบ damage ให้ทุกคนดูได้ง่ายกว่าครับ ส่วนของดอกไม้ครับ ขนนก นาฬิกา ในส่วนของนาฬิกานะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดู 2 แบบก็คือ นาฬิกาพลังโจมตี แล้วก็นาฬิกาพลังชีวิตครับ ส่วนของถ้วยครับ แล้วก็หมวก ทุกชิ้นผมจะ fix หมดเลย ยกเว้นนาฬิกา ผมจะมีการเปลี่ยนให้ดูครับ ระหว่างพลังโจมตีกับพลังชีวิตส่งผลขนาดไหนครับ ถ้าใส่เป็นพลังโจมตี เลือดก็จะอยู่ที่ 19,903 ครับ พลังโจมตี 1,920 อัตราคริ 75.8 ความแรงคริ 219 แต่ถ้าเกิดว่าใส่เป็นเซตเลือดนะครับ เลือดก็จะเป็น 26,086 พลังโจมตีลดลงมาเหลือ 1,525 ครับ อัตราคริ 70.4 ความแรงคริ 220.5 ครับ และในคลิปนี้นะผมก็ยังจะขออนุญาต test ดาบเจดเข้าไปด้วยครับ เพราะว่าดาบเจดกับค่าพลังชีวิตเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกันแบบชัดเจนนะครับ ซึ่งก็จะใส่ artifact เซตเดียวกันเลย เปลี่ยนนาฬิกา 2 แบบนะครับ ถ้าใส่นาฬิกาพลังโจมตี พลังชีวิตจะอยู่ที่ 23,332 พลังโจมตี 2,155 ครับ อัตราคริ 86.8 ความแรงคริ 219.0 แต่ถ้าเกิดว่าใส่นาฬิกาพลังชีวิต พลังชีวิตจะอยู่ที่ 29,514 พลังโจมตี 1,883 อัตราคริ 81.4 แล้วก็ความแรงคริ 220.5 ครับ ดังนั้น damage ที่เราจะ test กันในวันนี้นะครับ จะมีอยู่ 4 รูปแบบด้วยกัน ดาบประจำตัว นาฬิกาพลังโจมตี นาฬิกาเลือด แล้วก็ดาบเจด นาฬิกาพลังโจมตี แล้วก็นาฬิกาเลือดครับ มี 4 แบบด้วยกัน ซึ่งไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเอามาเทียบระหว่างดาบประจำตัวกับดาบเจดตรงๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ดาบเจดเสียเปรียบอยู่ตรงที่อัตราคลิกเขาสูงไปนะครับผมแล้วก็เขาสามารถลดอัตราคลิกลงนิดหน่อยไปเพิ่มความแรงคลิกได้นะ ดังนั้น damage อาจจะเทียบกันตรงๆไม่ได้นะครับ แต่ถือว่าใกล้เคียงกันมากนะสองดาบนี้ครับสำหรับ skill นะครับผมอัพเป็น 699 นะครับผม และกลุ่มดาวที่เรากำลังจะ test ในวันนี้ก็คือกลุ่มดาวที่ 012 นะครับ และกลุ่มดาวที่ 1 กับ 2 เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ skill ธาตุทั้งหมด ดังนั้นเราจะโฟกัสไปที่ skill ธาตุได้เลยครับ โอเค setting ทุกอย่างพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มที่ดาบฮารันกันนะครับ การฟันของอายาโตะนะครับจะมี damage ด้วยกัน 3 ครั้งด้วยกัน ผมจะนับ damage ที่สูงที่สุดนะครับ จดเอาไว้นะฮารัน Attack 1879ฮารัน HP อยู่ที่ 1170 ครับ ถัดมาครับมาดูดาบเจดครับ ดาบเจด Attack อยู่ที่ 9,715 ดาบเจดพลังชีวิตอยู่ที่ 9,571 ครับ เราจะทดสอบกันไปอย่างรวดเร็ว และไปสรุปในตอนท้ายให้ฟังนะทุกคน มาต่อกันที่หมู่ดาวที่ 1 เลยดีกว่าครับสำหรับหมู่ดาวที่ 1 นะครับ หมู่ดาวนี้จะมีความสามารถใน monster เนี่ยมีเลือดต่ำกว่า 50% นะครับ เราจะสามารถทำ damage ได้แรงขึ้น 40%เลยทีเดียว ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบตอนเจ้าเลือด monster เนี่ยต่ำกว่า 50%ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็น damage กันตอนนั้นนะ เริ่มที่ดาบฮารันเช่นเคย เลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดแล้วตีเลยครับ damage สูงสุดอยู่ที่ 12,665 ครับ เพิ่มมาประมาณ 2,000 นะทุกคน ส่วนสายพลังชีวิตนะครับ จาก 1170 กลายเป็น 11,840 ครับ มาดูฝั่งดาบเจดกันบ้างครับ ดาบเจดสายพลังโจมตี damage สูงสุดอยู่ที่ 11,744 ครับ ส่วนสายพลังชีวิต damage อยู่ที่ 11,569 ครับ และนี่ก็เป็นตารางสรุปของ damage นะ จะสังเกตว่าพอเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดเนี่ย เราก็จะตีแรงขึ้นอีกประมาณสัก 2,000 ได้ครับทุกคน ไม่รอช้ากันดีกว่าไปกลุ่มดาวที่ 2 กันเลยครับ ในกลุ่มดาวที่ 2 นะครับ จะเพิ่ม stack นามิเซนหรือว่า stack ที่คำนวณเลือดเข้าไปใน damage เนี่ยเพิ่มจาก 4 ขั้นเป็น 5 ขั้นครับ และถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานะกด skill ธาตุเราจะได้พลังชีวิตสูงสุดเพิ่มมาอีก 50%ครับ ตัวนี้เลือดก็จะเห็นผลมากขึ้นนะ มาลองดู damage กันครับ มาเริ่มกันที่ดาบฮารัน นาฬิกาพลังโจมตีครับ ซึ่งในกลุ่มดาวที่ 2 นี้นะครับ เลือดเราก็จะเด้งขึ้นมาด้วยนะ หลังจากที่เราใช้ skill ธาตุไปแล้วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวเสริม damage เพิ่มขึ้นมานะครับ damage เด้งมาอยู่ที่ 14,939 ครับ ถัดมาดาบฮารันสายพลังชีวิตครับ โอ้ทุกคนลองดูสิครับว่า damage เด้งมาอยู่ที่ 14,385 ครับก็ถือว่าต่างกันน้อยลงนะครับผมมาดูฝั่งดาบเจดกันบ้างครับสายพลังโจมตี สำหรับดาบเจดเนี่ยมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาครับหลังจากที่เลือดเราเด้งขึ้นไปแล้วมันยังถูกเปลี่ยนมาเป็นค่าพลังโจมตีด้วยนะครับ 14,126 ครับ ถัดมาเป็นนาฬิกาพลังชีวิตครับ อยู่ที่ 14,176 ครับเรียบร้อยครับสำหรับการทดสอบทั้งหมดมาดูตารางสรุปกันครับสำหรับตารางนี้นะสังเกตได้เลยนะครับว่านาฬิกาพลังโจมตีนะครับจะคุ้มกว่านาฬิกาพลังชีวิตนะโดยเฉพาะในกลุ่มดาวที่0กับกลุ่มดาวที่1นะครับและก็ในดาบประจำตัวหรือว่าดาบอื่นๆก็ตามนะใครใส่ดาบอื่นๆเนี่ยให้ใส่เป็นนาฬิกาพลังโจมตีทั้งหมดนะครับแต่พอมากลุ่มดาวที่2นะครับจะสังเกตว่าระยะห่างของ damage ระหว่างนาฬิกาพลังโจมตีกับนาฬิกาพลังชีวิตเนี่ยระยะห่างเขาจะน้อยลงนะครับโดยเฉพาะในฝั่งของดาบเจดนะครับจริงๆตั้งแต่กลุ่มดาวที่0 1 2 ทั้งหมดเลยนะครับตัวของ damage เนี่ยห่างกันเล็กน้อยมากๆเลยนะแต่พอมาเป็นกลุ่มดาวที่2ปุ๊บ damage สายพลังชีวิตเนี่ยจะสูงกว่าสาย Attack นะครับแต่ก็สูงกว่าต่างกันนิดๆหน่อยๆทั้งนั้นเลยครับเพราะฉะนั้นใครที่มีดาบเจดผมว่าเล่นได้ทั้ง2สายเลยนะอย่างน้อยนะครับเลือดของเราก็เยอะกว่าสายพลังโจมตีแน่นอนนะครับและอีกหนึ่งข้อที่จะต้องพูดถึงแน่นอนนะครับก็คือเจ้าดาบฮารันเนี่ยเขามีเรื่องของการเก็บ stack ของดาบ2ครั้งด้วยนะซึ่งการเก็บ stack ของดาบ2ครั้งเนี่ยผมเก็บมาเรียบร้อยแล้วนะครับ damage ที่ทุกคนเห็นคือจากการเก็บ stack แล้วถ้าไม่เก็บ stack เนี่ย damage ก็ drop ไปบานเลยนะครับจาก 10,000 ก็อาจจะเหลือประมาณแค่ 7,000 เท่านั้นครับส่วนตัวแล้วหลังจากที่ผมเล่นไปสักพักหนึ่งนะผมรู้สึกผมชอบดาบเจดมากกว่าดาบประจำตัวผมไม่ชอบมานั่งเก็บ stack ดาบบางทีวิ่งเข้าไปหา monster ปุ๊บเรากดใช้ skill เลยอย่างเงี้ยมันไม่ถูกเก็บ stack ดาบมาก่อนเลยเราก็จะไม่ดึงความสามารถของดาบมาใช้แบบนั้นครับช่วงนี้ติดดาบเจดมากกว่านะในการเล่นอายาโตะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับดาบเจดในตารางนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเอ้ยมันเบากว่าดาบประจำตัวหรอไม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอัตรา cri เนี่ยค่อนข้างเกินนะผมสามารถลดอัตรา cri แล้วไปเพิ่มความแรง cri เพื่อให้ damage เนี่ยมันสูงกว่าหรือว่าใกล้เคียงได้เลยครับ และแน่นอนครับเราจะ test แต่ skill ธาตุไม่ได้ใน skill ulti สำหรับทั้ง4 setting นี้นะครับเป็นยังไงมาลองดูกันดีกว่าซึ่งไม่ว่าจะเป็นกลุ่มดาวที่0กลุ่มดาวที่1กลุ่มดาวที่2เนี่ยถือว่า skill ulti ความแรงเท่ากันทั้งหมดนะครับเพราะว่ากลุ่มดาวไม่ได้เสริมความแรงของ skill ulti ครับมาเริ่มกันที่ดาบฮารันนะครับนาฬิกาพลังโจมตี damage อยู่ที่ 5,406 ครับ ดาบฮารันนาฬิกาพลังชีวิต Damage อยู่ที่ 4,313 ครับ มาฟังดาบเจดกันบ้างครับ ดาบเจดนาฬิกาพลังโจมตี Damage อยู่ที่ 5,647 และดาบเจดพลังชีวิตครับ Damage อยู่ที่ 4,958 ครับ มาดูตารางสรุป damage กันนะครับผม โฟกัสไปที่สกิล ulti นะครับ จะสังเกตว่าดาบเจดเนี่ยจะแรงกว่าดาบประจำตัวนะ เพราะว่าดาบเจดเนี่ยมีการเปลี่ยนเลือดมาเป็นค่าพลังโจมตีนะครับ ตรงนี้ค่าพลังโจมตีของเขาก็ค่อนข้างสูงระดับหนึ่งเลย ในขณะที่ดาบฮารันเนี่ยเขาจะไปเสริมการโจมตีปกติซะมากกว่านะครับ แต่พอเอามาเทียบกันจริงๆนะ 5,000 4,000 อะไรอย่างเงี้ย damage มันต่างกันจึงเดียวเท่านั้นเองนะครับผม ซึ่ง damage ในสกิล ulti เนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้แรงอะไรมากนะครับ ความรู้สึกผมหลังจากที่ปลด C2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่า damage มันสูงขึ้นจริงนะครับอย่างเห็นได้ชัดเล่นสนุกขึ้นมากๆเลยครับสำหรับ C2 ใครที่เป็น FC ตัวละครอายาโตะนะแล้วอยากจะเชียร์พี่เขาหน่อยนึงนะ C2 กับดาบประจำตัวหรือดาบเจดเนี่ยผมค่อนข้างเชียร์เลยทีเดียวครับถ้าเป็นตอน C0 เนี่ยผมว่า damage มันแบบว่าคงที่อยู่ด้านล่างไปหน่อยอยู่แบบประมาณ 19,000 อะไรแถวๆนี้ครับแต่พอมันเป็น C2 damage มันจะกระโดดขึ้นกระโดดลงหวือหวามากขึ้นนะครับผมตั้งแต่ผมปลด C2 แล้วลองเล่นผมรู้สึกว่าสนุกกับตัวละครนี้มากขึ้นกว่าตอน C0 เยอะมากๆครับคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยเพื่อนๆก็ลองดูสังเกตจาก damage ในคลิปนี้นะครับลองเอาไปพิจารณาตัดสินใจกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาอัปเดตทุกคนเกี่ยวกับการปลดหมู่ดาวแล้วก็เทียบนาฬิกาแล้วก็เทียบดาบให้ดูเรียบร้อยทั้งหมดจบในคลิปนี้เลยหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ 57,677 Subscriber จากทาง YouTube ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็พี่อายาโตะก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.